อยากได้เงินต้องมีเครื่องมือต่อเงินนะพี่น้อง เครื่องมือต่อเงินในปัจจุบันนี้คือเครื่องมือที่เกี่ยวข้องกับการทำคลิป เกี่ยวข้องกับการทำคอนเทนต์ เกี่ยวข้องกับการถ่าย วิดีโอต่างๆเหล่านี้นะครับ ก็คือกล้องโทรศัพท์มือถือจะต้องดีนะพี่น้อง ดีหมายถึงว่ากล้องถ่ายออกมาแล้วต้องชัด ยี่ห้อไหนเราบอกไม่ได้แล้วแต่กำลังทรัพย์ของพี่น้อง แต่ว่าเอาดีที่สุดเท่าที่เราจะจ่ายได้นะฮะขาตั้งต้องดีนะ ไม่ใช่โอ้โหใช้มือจับแล้วสั่น ขาตั้งต้องดี นะฮะขาตั้งเนี่ยดีขนาดไหนก็บอกไม่ได้ แล้วแต่กำลังทรัพย์ของพี่น้อง เพราะกำลังทรัพย์แต่ละคนไม่เท่ากันนะฮะ แล้วก็ไฟถ้าถ่ายในห้องนะครับ ไม่ใช่มีไฟดวงเดียวส่องใส่หน้าตัวเองแล้วก็โอ้โห เจ๊แต่แต่แต่นะครับมันไม่ได้นะพี่น้องครับ มันต้องเป็นไฟดาราไฟนุ่มไฟนวล นะครับ ต้องใช้งบเท่าไหร่บอกไม่ได้เช่นเดียวกัน แล้วแต่กำลังทรัพย์ของพี่น้องเลือกเอาเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็โต๊ะเตะนะครับ ไม่ใช่นั่งโต๊ะเก่าโกโลโกโสไม่ใช่นะครับ ก็ต้องมีโต๊ะมีเก้าอี้ดีๆนะครับ ในการที่จะมานั่งถ่ายออกมาแล้วดูดีนะครับ ฉากหลังวอลเปเปอร์ต้องทำให้ดีนะครับ เพราะสิ่งเหล่านี้มันเป็นการเอานกเขามาต่อนกเขาเอาเงินมาต่อเงินนะฮะนกเขาของเราก็คืออะไรก็คืออุปกรณ์คำพูดแนวคิดที่จะออกมาเป็นคลิป เป็นนกเขาจุกรูจุกรูจุกรูเงินก็จะกุ๊ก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 มาเข้าใจไหมเพราะฉะนั้น จงต่อนกเขาโดยเอานกเขาตัวที่งามที่สุดนะมันก็นกเขามันก็จะมานะฮะเงินก็จะมา เพราะฉะนั้นลงทุนในสิ่งเหล่านี้นะครับพี่น้อง